ผู้เจ้าเป็นอะไรเป็นพระอรหันต์ประเภทสัพพัญญูคือรู้ทุกเรื่องนะแต่พระอรหันต์ทั่วไปไม่ใช่สัพพัญญูนะผู้เจ้าจึงแบ่งชั้นเลยว่าความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยพระอรหันต์ประเภทพระเจ้าเนี่ย กับพระอรหันต์ทั่วไปเนี่ยต่างกันยังไงผู้เจ้าบอก อะไรเป็นความผิดแผกแตกต่างกันระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติให้เธอเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นด้วยปัญญาเลยนะ โยมก็บอกโอ้อาจารย์ฉันเป็นพระอรหันต์นะโยมคนนี้โอ้อาจารย์ฉันก็เป็นพระอรหันต์นะ แต่จะเก่งกว่าผู้เจ้าได้ไหม ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ ผู้เจ้าบอกตถาคตเป็นมัคคัญญูรู้มรรคก่อน สองเป็นมัคควิทูรู้แจ้งในมรรค สามเป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค มรรควิธีเนี่ยผู้เจ้าฉลาดที่สุดนะ ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงอะไรมัคคานุคาผู้เดินตามเท่านั้น แค่เดินตาม อย่าแซงพระพุทธเจ้านะเดินตาม เดินดี เดินให้เก่งถึงที่หมาย เป็นพระหลานได้สุดยอดดีเจ้าเก่งมากแต่อย่ามาบัญญัติอะไรนะโยมหยิบแผนที่ไป เดินตามแผนที่ถึงที่หมายแต่อย่าดันมาเขียนแผนที่ใหม่เองนะเขียนไม่ได้แผนที่นี้ผู้เจ้าเป็นคนบัญญัติ ผู้เจ้าเป็นคนจำแนกแจกแจง บัญญัติเปิดเผยจำแนกแจกแจงทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำนะ บัญญัติทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องรู้หน้าที่ผู้เจ้าหน้าที่สาวกขีดความสามารถสาวกคุณทำได้แค่ไหนขีดความสามารถผู้เจ้าสูงขนาดไหนทีนี้โยมเริ่มแยกชั้นได้แล้วว่าเฮ้ยเราฟังคำพูดสาวกไม่ได้ทุกคำนะ ต้องฟังพระพุทธเจ้า เพราะนั้นเมื่อเรารู้หลักการตรงนี้แล้วเนี่ยเราเอาเข้าไปตรวจทุกเรื่องเลยโยมจะเห็นข้อผิดตั้งแต่เรื่องพิธีกรรม เรื่องการสาธยายธรรมสวดมนต์ การทำสมาธิเครื่องวัดสอบอริยบุคคล ต่างๆนี้ยาวไล่ยาวหมดเลย เราตรวจเช็คหมด เพราะเมื่อเราแต่ก่อนก็ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์มาเกือบ20 ปี ก็ศรัทธาครูบาอาจารย์เต็มร้อยเชื่อว่าท่านต้องพูดถูกหมดแต่เอ๊ะ อาจารย์ที่เราศรัทธาสององค์ดันพูดไม่เหมือนกันแต่อยู่สายเดียวกันด้วยนะแต่พูดไม่เหมือนกัน เอ๊ะตกลงเราจะเชื่อใครดีไอ้คนละสายก็ว่าไปอย่างนี่สายเดียวกันแล้วพูดไม่เหมือนกัน โยมก็เริ่ม สงสัยละว่า เราจะยึดถืออะไรโยมก็เลยต้องกลับมาหาคำพระพุทธเจ้า